ช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบ วิธีปฏิบัติกรณีมีผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ ผู้เข้าสอบที่ไม่มีชื่อในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2เมื่อได้รับการตรวจสอบว่าเป็นนักเรียนระดับชั้นนั้นเป็นที่เรียบร้อย ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ 1. ให้เข้าสอบโดยนั่งในลำดับที่ต่อจากคนสุดท้าย ในห้องสอบสุดท้าย 2. ใช้แบบทดสอบสำรอง และกระดาษคำตอบสำรอง และลงชื่อในใบเซ็นชื่อ ผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ สทศ3 3. ให้กรรมการคุมสอบกำกับผู้เข้าสอบ กรอกข้อมูลเรียงตามลำดับดังนี้ 3.1 กรอกชื่อ นามสกุล กรอกเลขบัตรประชาชน กรอกชื่อสนามสอบ กรอกห้องสอบ กรอกวันที่สอบด้วยปากกา 3.2 ลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบ 4. ให้กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่องพอผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ และลงลายมือชื่อของกรรมการคุมสอบทั้งสองคน วิธีการบรรจุกระดาษคำตอบใส่ซอง